สวัสดีครับ ผมนายจิรยุทธ์ สุขหลงเลขที่ ห้า ห้องทดสองศูนย์สาม เป็นผู้เข้ารับการฝึกงานร้าน ซี เอส ไอ ที System ครับ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง
โอเคครับ เราก็จะมา backup ไฟล์งานลูกค้านะครับ โอเค ตั้งชื่อแล้วก็ โอเค กด place นะครับ วางไฟล์งานลูกค้าไว้ที่ backup ไว้ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาลง Windows ต่อนะครับ อ่า เลือก เลือกไฟล์ Windows ครับ ครับผม Restore ครับ หลังจากนี้ก็มา select เอ่อ เอส เอส ดี ที่จะลงนะครับ กดเลือก เอส เอส ดี ที่ว่างครับ วางแล้วก็กด copy partition ครับ หลังจากนั้นก็ next หลังจากนั้นก็ finish เลยครับ แค่นี้ก็ รอลง Windows ให้เสร็จเลยครับ
ครับ ซี พี ยู Ultra เก้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Intel การ์ดจอ Zotac ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Thermaltake สองพัดลม มีจอ แอล อี ดี ตรงนี้ และบอร์ดที่สำคัญ motherboard บี แปดหกศูนย์ Gaming Plus Wi-Fi
ค่ะก็ น้องๆที่มาฝึกงานนะ ก็จะมีป๊อตนะ แล้วก็มีน้องพับ แล้วก็มีน้องภูเอาเรื่องงานก่อนเนาะน้องก็มีความสนใจตั้งใจการทำงานดี แล้วก็ทำงานเสร็จตามเป้าหมายที่มอบหมายให้ ส่วนเรื่องการมาทำงานก็อ่าอย่างสามคนเนี่ย คนมาเช้าสุดก็ป๊อตมาเช้าสุดเนาะน้องพับก็มีมาสายบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนน้องภูก็สายเยอะกว่าเพื่อน แต่ก็พยายามให้น้องเขาปรับปรุงนะ อันนี้ก็เราก็พูดพูดพูดในทางที่ให้น้องเขาปรับปรุงไปในทางที่ดีนะคะ เพื่อตัวน้องเขาเองด้วย แล้วก็ต่อวันข้างหน้าในอนาคตของเขาก็อยากจะให้เขามีอ่าอยากให้เขาประสบความสำเร็จนะ เรื่องของความรับผิดชอบการตรงต่อเวลาเนี่ยมันสำคัญ เพราะฉะนั้นคำว่าฝึกงานก็คือฝึกตัวฝึกตนนะคะ ก็ฝึกการอยู่ร่วมกัน แล้วก็รวมรวมถึงความรับผิดชอบความซื่อสัตย์แล้วก็การทำงานเป็นทีมนะคะ รวมถึงแม้กระทั่งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยว่า ไม่ว่าปัญหาเรื่องการทำงาน ปัญหาเรื่องการอยู่ร่วมกันตรงเนี้ยก็อยากจะให้ทุกคนก็คือปรับตัวเองนะคะ เพื่อประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ในอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้านะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทางวิทยาลัยนะคะ ขอบคุณมากที่ให้นักศึกษามาฝึกงานที่ร้าน ซี เอส ไอ ที System นะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณพี่ปิ่นมากๆนะครับ ที่ติชมตักเตือนพวกผมประสบการณ์การฝึกงานนะครับ ก็พวกพี่ๆก็น่ารักครับพี่ปิ่นเองก็น่ารักครับ มีเลี้ยงนี่นั่นพวกพี่ๆคนสอนก็น่ารักครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่พวกผมได้ก็คือการดูแลคอมพิวเตอร์เช็คคอมพิวเตอร์ครับ วิธีการซ่อมดูต่างๆ ว่าซ่อมยังไงบ้าง อย่างเช่นคอมพิวเตอร์จอฟ้ามาจะดูแลยังไงก็อาจจะเป็นเอาแรมออกมาขัดแล้วก็อาจเป็นที่ ซี พี ยู หรือว่าเป็นที่การ์ดจอได้ครับ ขอบคุณครับ